สวัสดีครับ ผมชื่อนายไพรีนัยพันชน เลขที่ 4 ชั้นม.3/7 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจพรจุมพลเดชาพันธ์ เลขที่ 22ม3/7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชมบากูลุง เลขที่ 23ม3/7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐนิชธาราวรพงษ์เลขที่ 27ม3/7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสวิตาบุญส่ง เลขที่ 40ม3/7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวออมขวัญ ตนาวรรณ เลขที่ 42ม3/7 ค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอเรื่องเปิดประตูสู่กาลเวลาของวัดพระแก้วค่ะ เสนออาจารย์ภัทรศยาว่องไวค่ะ วิชาประวัติศาสตร์
เชิญรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาดูความสำคัญของวัดพระแก้วกันนะคะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามมีความหมายว่าวัดที่ประดิษฐานของพระพุทธเจ้า สร้างด้วยพระแก้วมรกตอันเป็นเกียรติแก่บ้านเมืองค่ะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดพระแก้ว เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือรัชกาลที่ 1สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2325 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระอารามหลวงพร้อมกับพระราชวัง เพื่อเป็นอารามในเขตพระราชฐาน
เมื่อก่อสร้างวัดเสร็จ ได้มีการอัญเชิญพระแก้วมรกตจากวัดอรุณราชวราราม ฝั่งกรุงธนบุรีมาประดิษฐานที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ 27 มีนา 2327 และพระราชทานนามว่า พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
พระศรีรัตนเจดีย์อีกหนึ่งความโดดเด่นของวัดพระแก้วก็คือพระศรีรัตนเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงลังกา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าร.4เนี่ยโปรดให้สร้างขึ้นนะคะ ในพุทธศักราช 2398 ค่ะสำหรับการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระศรีลังกานี้ถอดแบบมาจากเจดีย์3พระองค์เลยค่ะ แล้วก็ในสมัยพระราชสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้มีการปรับเปลี่ยนค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสีขาว แต่ตอนนี้ได้ปรับเปลี่ยนค่ะ เป็นสีทองคำค่ะ ซึ่งมาจากทองคำเปลวค่ะ
พระมณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทในจังหวัดสระบุรี ภายในตั้งตู้ประดับมุก ประดิษฐานพระไตรปิฎกฉบับทองใหญ่ ผนังด้านนอกทำลายเทพพนมทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ปิดทองประดับกระจก มีบันไดทางขึ้นสี่ด้าน รวมบันไดท่ารูปนาคห้าเศียร
บริเวณโดยรอบภายในวัดพระแก้วจะมีระเบียงล้อมรอบปูชนียสถานทั้งหมดภายในวัดค่ะ ยกเว้นพระปรางค์6องค์ซึ่งตั้งอยู่ภายนอกพระระเบียง
ค่ะ ยักษ์ทวารบาลนะคะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดพระแก้วเลยค่ะ ถ้ามาวัดพระแก้วแล้วไม่มาถ่ายรูปคู่กับยักษ์นะคะ ก็ถือว่ามาไม่ถึงค่ะ ยักษ์เนี่ยสูง 6 เมตร มี 6 คู่ค่ะ แล้วก็ในแต่ละตนเนี่ยมาจากรามเกียรติ์ค่ะ ค่ะ และด้านหลังของพวกเรานะคะ จะเป็นอุโบสถที่มีพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ศิลปะแบบล้านนาตอนปลาย องค์พระแกะสลักจากเนื้อหยกสีเขียวทึบชิ้นเดียวค่ะ
ในพุทธศักราช 2321 เจ้าพระยาจักรี ได้ยกทัพตีเมืองเวียงจันทน์ จึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตกลับมานะคะ เมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระปฐมกษัตริย์ แห่งราชวงศ์จักรีและสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้ว จึงทรงโปรดกรุณาโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับ ข้อ 1 ได้ค้นพบต้นแบบในการดำรงชีวิตที่ดี ข้อ 2 ได้แรงบันดาลใจในการศึกษาธรรมะ ข้อ 3 ได้รับการกล่อมเกลาทั้งด้านร่างกายและจิตใจ
ข้อ 4 ได้คุณธรรมพื้นฐานในการดำรงชีวิต ข้อ 5 ได้อนุรักษ์สืบทอดของพระพุทธศาสนา ข้อ 6 ได้ให้วัดมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรมแก่ประชาชน
ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอแดด ก่อนดอกไม้